ฮือฮา แมท ภีรนีย์ เปิดตัวลูกชาย แฟนๆ แห่เม้นสนั่น เรื่องคดีก็ลุยอย่างเต็มที่สำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ ส่วนเรื่องความรักกับหวานใจสงกรานต์ เตชะณรงค์ก็ไปได้สวย ไปมาหาสู่อยู่เคียงข้างกันตลอด โดยเฉพาะช่วงนี้ สถานการณ์โควิด-19 กลับมาระบาดอีกครั้ง สาวแมทก็โดนเต็มๆ งานนี้ในวงการถูกพักเบรกยาวๆ ทำให้ช่วงนี้สาวแมทก็ไปโผล่เช็คอินเขาใหญ่ ผันตัวเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารกาแฟอีกด้วย ล่าสุดสาวแมทได้เปิดตัวลูกชายสุดหล่อนามว่าเจ้าไหล น้องสุนัขสี่เท้าตัวโปรดที่สุดแสนน่ารักขี้อ้อนนั่นเอง แถมยังเปิดอินสตาแกรมโพสต์ภาพคลิปและภาพลูกชายให้เห็นกันด้วย สาวแมทระบุสั้นๆว่าลงรูปกับลูกชายสุดหล่อ